ข้อ เก้า ให้ y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบสาม จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x หนึ่ง เมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง ไปเป็น สองจุดสอง สอง เมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง ไปเป็น สองจุดหนึ่ง สาม เมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง ไปเป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง และข้อ สี่ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เท่ากับ สอง ข้อนี้อีกแล้วเนาะ เขาพูดว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยกับอัตราการเปลี่ยนแปลง อ่ะ ข้ออื่นๆเนี่ยจะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยหมดเลย ยกเว้นข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาถามอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x เป็นสอง แสดงว่าเขาถามอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆใช่ไหม ทีนี้พี่จะบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงมีทั้งหมดสองอย่าง คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยกับอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ทีนี้มันต่างกันยังไง อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ย เขาบอกว่าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x จะมีค่าเป็น f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h แต่ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ จะได้ว่า dy by dx มีค่าเท่ากับ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย h นั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่า พี่บอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ย สูตรมันคุ้นๆใช่ไหม ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h มันก็คืออันเดียวกับการหาความชันของเส้นโค้ง แล้วก็การหาอนุพันธ์ การหา diff การหา f dash x การหา dy by dx นั่นเอง มันคืออันเดียวกันนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ กับการหาอนุพันธ์ การหาความชัน การหา diff การหา f dash x และการหา dy by dx ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนาะ กับอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ทีนี้ตัวอย่างในการทำโจทย์นะคะ การทำโจทย์อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ย อย่างข้อแรกเขาบอกว่า f x มีค่าเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวก ห้า ใช่ไหม เขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x เป็น สาม ถึง x เป็น ห้า วิธีการทำเราก็บอกว่า อ๋อ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก x เป็น สาม ถึง x เป็น ห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เดลต้า y ส่วนเดลต้า x เลย ก็จะได้เป็น f ห้า ลบ f สาม ส่วน ห้าลบสาม ง่ายๆแบบนี้เลยนะน้อง ก็คือเปลี่ยนจาก สาม ถึง ห้า ก็เป็น f ห้า ลบ f สาม ส่วน ห้าลบสาม แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็หา f ห้า โดยการแทน ห้า เข้าไปใน f x ใช่ไหม หา f สาม โดยการแทน สาม เข้าไปใน f x เราก็จะได้เดลต้า y ส่วนเดลต้า x มาแล้ว อันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะ อ่ะ ทีนี้ เราก็รู้วิธีการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยแล้วเนาะ ก็เริ่มจากข้อหนึ่งเลย เมื่อ x เปลี่ยนจากสองไปเป็น สองจุดสอง นะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อ x เปลี่ยนจากสองไปเป็น สองจุดสอง เราก็บอกว่า ข้อหนึ่ง เดลต้า y ส่วนเดลต้า x มีค่าเท่ากับ f สองจุดสอง ลบ f สอง หารด้วยเท่าไหร่คะ สองจุดสอง ลบสอง ใช่ไหม ก็จะได้เป็น f สองจุดสอง น้องก็ต้องแทนค่า เขาให้ฟังก์ชันมาเป็น y เท่ากับ สอง x กำลังสองลบสาม ใช่ไหมคะ ก็แทน สองจุดสอง ลงไปก็เป็น สอง คูณกับ สองจุดสอง ยกกำลังสอง ลบสาม ลบกับ f สอง ก็แทน สอง ลงไปใน x นะคะ ก็จะได้ สอง คูณกับ สอง ยกกำลังสอง ลบสาม แบบนี้ ส่วนด้วย สองจุดสอง ลบสอง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสอง นะคะ สองจุดสอง ยกกำลังสอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าน้องหา สองจุดสอง ยกกำลังสอง มันก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ เท่าไหร่คะ ก็เอา สองจุดสอง คูณ สองจุดสอง ก็จะได้ สี่จุดแปดสี่ ใช่ไหมคะ สี่จุดแปดสี่ พอเอามาคูณสอง ก็จะได้เป็น เท่าไหร่ เก้าจุดหกแปด ใช่ไหม เก้าจุดหกแปด ลบสาม ก็จะเหลือ หกจุดหกแปด นะ ลบกับ สองกำลังสอง ก็เป็น เป็น สี่ เนาะ คูณสอง อีกก็เป็น แปด แปด ลบสาม ก็เหลือ ห้า นะคะ ก็เป็น หกจุดหกแปด ลบห้า แล้วก็ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง ก็ได้ว่าเป็น หนึ่งจุดหกแปด หารด้วย ศูนย์จุดสอง ก็คือ เท่าไหร่คะ ได้เป็น แปดจุดสี่ นะคะ ได้เท่ากันไหม อ่า ก็ไม่ยากเลยเนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจาก สอง เป็น สองจุดสอง วิธีการก็คือเอา f สองจุดสอง ลบ f สอง ส่วนด้วย สองจุดสอง ลบสอง อ่า แล้วก็หา f สองจุดสอง หา f สอง แล้วก็คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น แปดจุดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบว่า แปดจุดสี่ นั่นเอง นะ อ่า ต่อไปเป็นข้อสอง ข้อสองบอกว่าเมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง เป็น สองจุดหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็จะได้เป็นข้อสองก็เป็น เดลต้า y ส่วน เดลต้า x ได้ว่าเป็น f เท่าไหร่คะ สองเป็น สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม ก็ต้องเป็น f สองจุดหนึ่ง ลบ f สอง หารด้วย สองจุดหนึ่ง ลบสอง แบบนี้ ทีนี้เราก็แทน f สองจุดหนึ่ง ก็เป็นเท่าไหร่คะ สองคูณกับ สองจุดหนึ่ง กำลังสอง ลบสาม แล้วก็ลบกับ สองคูณกับ สองกำลังสอง ลบสาม นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย เท่าไหร่ สองจุดหนึ่ง ลบสอง นะ ทีนี้ สองจุดหนึ่ง ยกกำลังสอง น้องลองคิดเลขซิจะได้เป็นเท่าไหร่คะ สองจุดหนึ่ง คูณ สองจุดหนึ่ง ได้เป็น พอน้องตั้งคูณจะได้เท่าไหร่ สี่จุดสี่หนึ่ง ป่ะคะ อ่า ทีนี้พอ สี่จุดสี่หนึ่ง คูณ สอง ก็เป็น แปดจุดแปดสอง นะ แปดจุดแปดสอง ลบสาม ก็เหลือเป็น ห้าจุดแปดสอง ลบกับ สองคูณสอง ก็เป็น สี่ สี่คูณสอง ก็เป็น แปด แปด ลบสาม ก็เหลือ ห้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดแปดสอง หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ แปดจุดสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้น ข้อสองเขาถามว่าให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x เมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง เป็น สองจุดหนึ่ง ก็จะได้ว่า ได้คำตอบออกมาเป็น แปดจุดสอง นะคะ ตอบว่า แปดจุดสอง นั่นเอง แบบนี้นะ ก็คือเป็น f สองจุดหนึ่ง ลบ f สอง ส่วน สองจุดหนึ่ง ลบสอง ก็จะตอบว่า แปดจุดสอง โอเค ข้อสองผ่านไป ต่อไปข้อสาม เมื่อ x เปลี่ยนจาก สอง ไปเป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง ทำเหมือนเดิมเลย เดลต้า y ส่วน เดลต้า x มีค่าเท่ากับ วิธีการทำวิธีนี้ใช้ได้แต่กับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ก็จะยากกว่า ก็คือต้องใช้ลิมิต อ่า โอเคนะ เรามาทำข้อนี้ต่อนะ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็เป็น f สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบ f สอง หารด้วย สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบสอง นะคะ เราก็แทนค่าเหมือนเดิม ฟังก์ชันก็คือ สอง x กำลังสองลบสาม ใช่ไหม ก็เป็น สอง คูณกับ สองจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสองลบสาม ลบ f สอง ก็เป็น สอง สองกำลังสองลบสาม แบบนี้ ส่วนด้วย สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบสอง ก็เหลือเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คิดเลขนะ สองจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ก็คือ สองจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สองจุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้เป็น สี่จุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะ ทีนี้เอา สี่จุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง มาคูณ สอง ก็จะเป็น แปดจุดศูนย์แปดศูนย์สอง นะคะ พอลบกับ สาม ก็จะเหลือเป็น ห้าจุดศูนย์แปดศูนย์สอง ลบกับ ห้า นะ ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์สอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้คำตอบเป็น เท่าไหร่ แปดจุดศูนย์สอง ใช่ปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า ข้อสามนะคะ ก็เลยตอบว่า แปดจุดศูนย์สอง วิธีการก็คือ อ๋อ ต้องการหา x ตั้งแต่ สอง ถึง สองจุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม เราก็เอา x f สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบ f สอง ส่วนด้วย สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบสอง นั่นเองนะคะ คำตอบก็คือ แปดจุดศูนย์สอง ทีนี้ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลง ขณะ x เท่ากับสองนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เท่ากับสอง วิธีการก็คืออะไร อ่า ลองดูตัวอย่างนะ การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ พี่บอกว่า อย่างเช่น อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เท่ากับหกเนี่ย มันก็คือแบบเดียวกับการหาความชันเส้นโค้งใช่ไหม หรือว่าแบบเดียวกับการหาอนุพันธ์ แล้วก็แบบเดียวกับการ diff f x dy by dx เป็นต้นนะคะ ทีนี้อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ย ก็จะได้เป็น dy by dx ก็จะเป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h นะคะ จากนั้น ข้อนี้เราก็แทน x เป็นหกลงไป แล้วก็ทำเหมือนกับหาความชันเส้นโค้งเลยเนาะ อันนี้น่าจะพอทำได้กันแล้ว ไม่ยาก ทีนี้พอเรามาดูอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เป็นสองสำหรับข้อนี้นะ วิธีการทำก็คือ ขณะ x เป็นสองใช่ไหม เราก็ดูว่า อ๋อ ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ เขียนสูตรไว้ก่อนเลยว่าเป็น ลิมิต x ใกล้ h สิ h ใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h นะคะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x เป็นสอง ก็แสดงว่าต้องทำยังไงคะ ต้อง ก่อนอื่นก็จัดรูปก่อนเนาะ x บวก h ใช่ไหม ก็เป็นเท่าไหร่ ก็แทน f x บวก h ลงไปก็จะได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ของ สอง x บวก h ยกกำลังสองลบสาม แล้วก็ลบกับ สอง คูณกับ x กำลังสองลบสามนั่นเอง f x บวก h ใช่ไหม ลบกับ f x แล้วก็ส่วนด้วย h แบบนี้ ก็จะได้ว่าเป็นลิมิต h ใกล้ศูนย์ของ เราก็กระจายนะคะ เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ลบกับสามนะคะ แล้วก็ลบกับ สอง x กำลังสองบวกสาม ส่วน h จากนั้นก็จัดรูปก็ได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ คูณเข้าไปก็เป็น สอง x กำลังสองบวก สี่ x h บวก สอง h กำลังสองลบ สามลบ สอง x กำลังสองบวกสาม ส่วนด้วย h นะคะ ทีนี้ก็ตัดกันนะคะ ก็จะ เป็น สอง x กำลังสองลบ สอง x กำลังสองก็ตัดกันไป ลบสามกับบวกสามก็ตัดกันไป ก็จะเหลือติด h ใช่ไหม ก็ได้เป็น ลิมิต h ใกล้ศูนย์ของ เอา h ตัดบนตัดบนก็เป็น สี่ x บวก สอง h นะคะ ทีนี้เราก็แทน h เป็นศูนย์นะ ก็จะได้เป็น สี่ x โอเคปะ เพราะฉะนั้นก็ได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย เอ้ย ขอโทษค่ะ ได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ เป็น สี่ x แล้วเนาะ ทีนี้เราต้องการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ ใน ขณะที่ x เป็นสองใช่ไหม เราก็แทนเป็น สี่คูณสอง ก็ได้เท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ แปด นั่นเอง โอเคปะ อ่า ทีนี้การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยกับการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ย มันก็มีความต่างกันอยู่นะ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ วิธีการหาก็คือต้องใช้ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h ใช่ไหม อ่า แล้วเราก็แทนค่า f x บวก h ลงไปก็คือเอา x บวก h ไปแทนใน x ในนี้ก็จะได้เป็น สอง จาก x ก็กลายเป็น x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองลบสามนะคะ แล้วก็ลบกับ f x ก็ได้เป็น สอง x กำลังสาม สอง x กำลังสองลบสาม ส่วน h จากนั้นเราก็กระจายกระจายนะคะ ตัดตัดตัดกันไปก็จะได้ พอจัดรูปเสร็จปั๊บ แล้วก็จะแทน h เป็นศูนย์เข้าไป พอแทน h เป็นศูนย์เข้าไปก็จะได้ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ยเป็น สี่ เอ็กซ์ แต่ทีนี้ข้อนี้เขาถามว่าขณะใดๆที่ x เป็นสอง อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x เป็นสอง เพราะฉะนั้นก็แทน x เป็นสอง ก็จะได้คำตอบว่าเป็น แปด นั่นเองค่ะ โอเค ข้อเก้าก็จบแล้วเนาะ สี่ข้อทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ทีนี้วิธีการทำเนี่ยพี่จะบอกว่า อย่าลืมว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยจะทำแบบนี้ ก็คือจะเอา ถ้าสมมติถามจาก x สาม ถึง x ห้า เราจะเอา f ห้า ลบ f สาม ส่วน ห้า ลบ สาม นะคะ อย่าลืมนะ แล้วตรงนี้จะเขียนว่า delta y ส่วน delta x อ่า ทีนี้ก็คิดเลขออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ หรือว่าถ้าเขาถามว่าอย่างเช่นนะ x เป็นหกใช่ไหม เราต้องใช้เป็น เมื่อกี้เป็น delta y ส่วน delta x ใช่ไหม อันนี้ต้องเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนเป็น dy by dx เราก็ต้องใส่ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ f x บวก h ลบ f x ส่วน h ด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดรูปเหมือนข้อเมื่อกี้เลย ก็คือ แทนค่า f x บวก h แทนค่า f x แล้วมันจะตัดกันไป แล้วสุดท้ายก็จะได้แทนค่า h เป็นศูนย์ ก็จะได้ เอ่อ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆออกมานะ อ่า การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ย มันจะคล้ายๆกับการหาความชันเส้นโค้งเลยนะคะ โอเค อ่า อย่าลืมนะว่า อ่า อีกรอบนึง อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนี่เป็นยังไง ก็จะเป็น เดลต้า y ส่วน เดลต้า x มีค่าเท่ากับ f x บวก h ลบ f x ส่วน h ใช่ไหม อย่างเช่น จาก x สาม ถึง x ห้า ก็จะกลายเป็น f ห้า ลบ f สาม ส่วน ห้า ลบ สาม นั่นเอง อ่า โอเคปะ แต่ว่าถ้าเกิดขณะใดๆเนี่ย ก็ต้องใช้ลิมิตเข้ามาช่วย แล้วก็ จัด จัดรูปเยอะๆหน่อย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆ อ่า โอเคนะ ก็ข้อเก้าก็จบเท่านี้นะคะ ข้อเก้าเนี่ย ข้อหนึ่งก็ตอบว่า แปดจุดสี่ ข้อสองตอบว่า แปดจุดสอง ข้อสามก็ แปดจุดศูนย์สอง แล้วก็ข้อสี่ตอบ แปด นั่นเอง